เอาจริงมันคือเป็นเกมที่เราเคยเล่นแล้วมันเป็นการที่เราต้องใช้หูฟังเนี่ยเก็บเสียง
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดหล่อ
มวก
มวก มวกเออมวก กูเขียนไปแล้ว
ชื่อไก่
ชื่อไกด์
ชื่อมึงอ่ะชื่อมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงฟังกูดิเออ
สวัสดีครับวันนี้เรา
สวัสดีครับ
Attack All A เราเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็เห็นเกมคร่าวๆกันบ้างแล้วแหละเอาจริงมันคือเป็นเกมที่เราเคยเล่นแล้วแต่ว่าเราจะเอามาเล่นกันใหม่มันเป็นการที่เราต้องใช้หูฟังเนี่ยเก็บเสียงเพื่อปิดเสียงเราฝั่งตรงข้ามเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคู่เราเนี่ยเป็นคนใบ้คำออกมาแล้วซึ่งใครเขียนคำออกมาใกล้เคียงแล้วก็เขียนคำออกมาได้ตรงที่สุดนะครับคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ไม่แต่เราจับทีมไปแล้วกูพูดไอ้โบ๊ท
สอน อ้าวเฮ้ยทำไมเฮี้ยอย่างเงี้ย
จับทีมไปแล้วกูพูดไอ้โบ๊ท
งั้นกูคู่ไอ้บอสด้วยเป็น 3-1
ให้กูลงโทษเลยดีกว่า
เอ้าได้เหรอ
ไม่ได้ไอ้เกียน้องมันเขียนมาแล้วเออ
ไปแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเรามีหูฟังตัวช่วยนะครับเป็น Logitech ตัว G Pro แล้วก็ Logitech G33 ที่จะเป็นตัวช่วยเพื่อทำให้เราเนี่ยฟังเสียงได้แบบว่ายากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าหูฟัง Logitech แต่หูฟัง Logitech G Pro เนี่ยก็เป็นตัวหูฟังที่เก็บเสียงด้วยแล้วก็แน่นอนว่าตัว Logitech G33 เนี่ยก็เป็นหูฟัง In-ear ที่สามารถใส่เข้าไปในหูเพื่อลดในการฟังเสียงตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีขึ้นอีกนะครับผม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อินโด in-ear เหรอ
ครับผม in-ear ครับ
อ๋อ
Logitech G33 ครับ
มัน ไม่ใช่ซาเบลเหรอ
โอ้ยสัตว์นี่
ยุคไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยซาเบล
อยู่ยุคไหนเนี่ย
เด็กโตเสือป่าเล็กซาวเบ้าหมดนะ เด็กโตเสือป่าแล้วผมมางั้นวันนี้ไม่รอช้าเดี๋ยวเราขอคำใบ้ทีมงานแล้วเราแบ่งคู่เลยในเมื่อมันเลือกคู่กันแล้วแล้วมันจะรู้ว่ามันคิดผิดใครแพ้นี่คือมันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นคนชนะ
บทลงโทษเบสกับบอสเบสกับบอสคนชนะเป็นบอสคนชนะเป็นบอส
เบสกับบอส ทำอะไรก็ได้คุยแบบว่าทำอะไรก็ได้
โด
โอเค
ไม่
ไม่ต้องถือไป
มึงเอาไมโครโฟนไปทำไม
ไม่คือถ้าเป็นบอสก็คือสั่งอะไรก็ ทำหมด ยกตัวอย่างเฮ้ยมึง
มีกูมีอยู่ เอาเสื้อใส่เป็นกางเกงแล้วถอดกางเกงออก
เอาเสื้อใส่เข้าไป
เอาเสื้อมาใส่เป็นกางเกง
มาใส่เป็นกางเกงแล้วเอากางเกงออก
เออ ก็ถอดกางเกงตัวหลังออกให้เหลือกางเกงในแล้วเอาเสื้อใส่เป็นกางเกง
ไม่เป็นไรมึงจำวิธีมึงไว้นะเดี๋ยวมึงถ้ามึง
อันนี้สาธิต
อะไรกูแค่บอกว่ามึงจำวิธีไว้นะ <laughs> มึงจำวิธีนี้ไว้นะ
เฮ้ย
เริ่มได้
test ก่อนดีกว่าว่าเขาได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินป่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย
พูดเฮียอะไรกูจะรู้กับมึงเปล่า
เริ่มดิเริ่มเลยเริ่ม
เริ่มไหมเริ่มไหม
อ๋อเริ่มเล่นเหรอ
เริ่มเลยเหรอ
เออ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 เริ่มเลยเลย
เริ่มอ๋ออันนี้คือเริ่ม พร้อมละ
เอายัง
อะไร จีบ
ไม่ทำมือ
จีบโอ๊ย ไอ้หน้าเพิ่งตัดเล็บมา โอ้ยไอสัตว์กูคิดว่าจีบพ่อมึงสิจีบ
เอาเดเอาเริ่มดิ
เหี้ย
3 2 1เริ่ม
เอา มา
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดหล่อ กูบอกแล้ววันนี้กูมาเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวรู้ สวัสด
เฮ้ยแต่คือถ้าสมมติมันเขียน
ี ครับ
ก็คือไม่ได้คะแนน หาว่าความใช่ไหม
สุดหล่อ อ่ะต่อเลย
ทำไมพวกพี่ เที่ยวเอานะ
ไอ้เหี้ยที่มึงอ่านภาษาไทยออกปะเนี่ย
ทำไม พี่ เที่ยว
เท่ไม่เหรอวะ
ทำไมพวกพี่เยี่ยว
ทำไมพวกพี่เที่ยว
ทำไม
ทำไมพวกพี่เที่ยว
ทำไม เยี่ยวเหรอ
อ่ะ ทำไมพวกพี่เที่ยวจังครับ
ทำไมพวกพี่
เที่ยวจังครับ
เยี่ยวเหรอ
จังครับ
เยี่ยวดังควับ
เที่ยวเที่ยวอ่ะเที่ยว
เยี่ยวดังควับ
เที่ยว
คำเหี้ยอะไรคือเยี่ยวดังควับวะ
ทำไมพวกพี่เที่ยวจังครับ
ทำไมพวกพี่เยี่ยว เยี่ยวเหรอ
เที่ยว
เยี่ยม
เที่ยว
เยี่ยม
เที่ยว
คือเหี้ยอะไรล่ะเยี่ยมหรือเยี่ยว
ทำไมพวกพี่เที่ยวจังครับ
เป็นไรบ้างโกโปอ่ะ
ทำไมพวกพี่เที่ยวจังครับ
โกโปไปแล้ว
เออ
เออ
พ่อ
พ่อ
พี่
พ่อ
พ่อพี่
พ่อพี่
พี่
พี่ลี่
พี่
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 พลี่
พี่
พลี่ พลี่เหรอพลี่อ๋อ
พี่พี่
ไอ้เหี้ยมันรู้ไอ้สัส
พ่อพลี่
พี่
ลี่
พี่
พ่อพี่ลี่
พี่
พ่อพี่ลี่แล้วไงต่อ
พี่
คือเฮียอะไรเล่า พ่อพี่ลี่แล้วอะไรอะพูดสิ
พ่อพี่ชื่อ
พ่อพี่ลี่ พ่อพี่ลี่ ชื่อ
เล้งหรือเปล่าครับเล้งหรือเปล่าครับ
เล้งเล้งเล้ง
เล้งหรือเปล่าครับ
เล็งหรือเปล่าครับ
เล้งหรือเปล่าครับ
เล็งหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเวลาหมดยัง
เล้งหรือเปล่าครับ
ก็เล็งหรือเปล่าครับไง
เออ
เวลาหมดยัง
เล็ง
เราครับเราเขียนครับ
หมดยัง
อ่ะ
มา
มึงดูก่อนลั่น ว่ามัน
สวัสดีครับควับกับพ่อมึงกับควับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับสุดหล่อพ่อมึงตายเถอะพิมพ์คุยภาษาเฮียอะไรเนี่ย กูบอกแล้วว่ากูมาเอาไอ้เฮียรู้ ใช้ภาษาเด็กแว้นก็ไม่บอกกู
พี่ ไอ้นั่นก็ไม่มีรอเรือด้วยไอ้สัตว์
กูก็พลี่ให้มึงเนี่ย
พี่ลี่พ่อมึงไอ้สัตว์ คิดถึงพี่ลี่ไอ้เหี้ย
กูก็ว่าพ่อพี่ลี่จะมาทำเฮียอะไรวะ
สวัสดี
ตอนนี้ถูกแล้วไม่เหรอ
สวัสดีถูก
ถูกปะ
สวัสดีเขียนถูก
ครับผม
สวัสดีเขียนถูกอันนี้ความเขียนผิดไม่ได้
ครับ ความผิด
สุดเขียนถูกพ่อพี่ลี่ ชื่อ
เล็ง
ได้ชื่อได้
โคตรแบบ
ไม่ตอนแรกมันบอกว่าลิงอะนะแล้วสักพักก็เปลี่ยนเป็นลิง
เล้ง
กูแบบโห
ก็กูก็คิดว่าน้องมันคงไม่เอาชื่อพ่อกูลงมาหรอก
หรือเปล่า หรือ แล้วก็
ไอ้ที่ทีมงานนี่มันเหี้ยจริง
แค่หรือเปล่าเขียนผิด
โอ้เปล่ามึงใส่ กูอยากจะ
เปล่ามึงเก่งไงวะ
ไอ้
เปล่า
มันน้ำเปล่าเขียน
เหี้ย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ก็เปล่าแบบรับเปล่าไงผมก็รู้
อะนะ
อ่ะเอ็ดวินกับสวิต คำแรกได้9 คะแนน
เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมัน
ไอ้ก๊อฟ
อะไร
อ้าวได้ยินนี่ไอ้นาย
ไม่ใส่ 3M
เดี๋ยวแม่ตอแหลไอ้สัตว์
ตอแหล
ยังไม่ได้ใส่
ตอแหล
3M
แค่ใส่นี้ก็ไม่ได้ยินอะไร
ยังไม่ได้ใส่ 3M
ไอตัวที่เนี่ยจะขี้โกงเต็มที่กู
แล้วอ่ะ
กูไม่ได้ใส่
บอกให้
ไม่เปิดเพลงไม่ได้ไอ้สัตว์
3M มาไอสัตว์กูพร้อม
อันนี้เอายัง
เฮ้ย
มา
มันดังไปแสบแก้วหู
ทีนี้มาเกมที่2นะครับผมเป็นหัวเอกคู่ด็อปเปอร์นะครับเวลา3นาทีเช่นกันมาเริ่ม อุ้ยแค่เปิด2ก็เสียเวลาเป็นนาทีแล้วไอ้เหี้ย
แม่เอ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ ไอ้พวกตัวขี้โกงมึงก็ต้องเช็คละเอียดเอาดิใส่
มา
เออใส่อยู่นี่ใส่อยู่
ใส่ไม่ลึกด้วยใส่ไป
ลึกแล้ว
ไม่ยากอันนี้ไม่ยากเท่า
ไม่ต้องจับ
เดี๋ยวก่อนเอาใส่หูฟังก่อน
ไหร่
ใส่เข้าไป เอามือเกี่ยวอย่างไรเนี่ย
ทีมงาน
มือไปจับเอามาที่
เอายังอ่ะ
ขอทุกลู่ทางที่มันจะได้โกงเนาะ
เช็ค
โอเคเช็คไม่ต้องเดี๋ยวกูใส่ให้
เดี๋ยวดู
ไอ้เหี้ย1 นาทีแล้วไอ้ก๊อฟไอ้สัตว์จับไป
ดู
โอเคไหม
โอเค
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 มาเฮ้ย
มา
มันนับเวลาแล้วไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มันนับเวลาแล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยวเอาใหม่นี่
ไม่เฮ้ยไม่เอาเร็ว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 
เฮ้ยเมื่อกี้เราใจปวดอ่ะเร็วมา
เริ่มเลย เขา
ฮะ
เขา
ฮะ
เขา
มันพูดที่อะไรวะ
เขา
เรา
เขา
เขาเขา
เขา
เขาเขา
เขา
ไม่ใช่นี่ไง
ขี้ถุง
อะ
ขี้ถุง ขี้ถุง
คิงตู่เหี้ยอะไรวะ
ขี้ถุง ขี้ถุง
คิดถุงคิดถุง
ขี้ถุง ขี้ถุง
เขาคิดถุง
ตัวเอง
ตัวเอง
มาถูกไปเยอะเราเชื่อกูดิ
ไปเลย
เวลาหมดแล้ว
มวก
พวก
มวก
พวก
มวก ขี้ถุงตัวเองมวก
มวก มวก มากมากนะมาก
มวก คิดถึงตัวเองมวกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มวก
เพลงจบไว้เยี่ยมกูเรียกว่า
มวกมวกนะจุ๊บมวกมวกนะจุ
อีกทีดิอีกทีดิ
มวกนะจุ
ฮะ
มวกนะจุมวก มวก
มั่ว มั่ว
คำใหม่มวก
มั่ว
นะจุ
ลัดจุ
จูหมู
อะไร อะไรของมึงวะ
จูหมูอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย มวก
มั่ว มั่วมั่ว กูเขียนไปแล้ว
มีอีกมึงเขียนไปดิ มวก
ก็กูเขียนไปแล้ว
เวลากี่ทีเวลากี่ที
มันมีอีก
กูเขียนไปแล้ว
มวกอีกคำหนึ่ง
มั่ว อ๋ออีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่ง
มั่วอีกคำหนึ่ง
สัตว์เอ้ยกว่าจะเข้าใจนะจุ นะจุ
มะ
มันพูด
นะจุ
มะม่วงมะม่วง
นะ จุ จุบุจุบุ
บุหรี่บุหรี่บุหรี่
จุบุ
บุหรี่
จุบุจุบุ
จุมุ
จุบุ
โอเคจุมุ
จูมุเออจูมุเออเออเออจูมุเขียนไปดิเฮีย
จุมุเหรอ
คำเฮีย
ขี้ขี้
จริงจริง
เออ
ขี้
จริง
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 จริงๆถูก
จริง
ขี้
ต้องจริงๆเก่า
ขี้ขี้กิงอ่ะกูกิงกิงก็ได้อ่ะ
จริง
เออ ยอด
หมดเวลาครับ
หมดเวลา
อี
หมดเวลาแล้วหมดเวลาครับหมดเวลาครับ
ไอ้เหี้ยคำอะไรเนี่ยแม่งจูกูบอกจูไอ้จูบุจู
อ้าว
ไม่มันอ่านลิ้นยากไอ้สัส
บุ
เฮ้ย
คำมันอ่านยากไอ้เหี้ย
มาเปิดคำแล้วครับที่ก๊อฟกับโบ๊ทเขียนนะครับมาเดี๋ยวติ๊กให้ทีละคำ
ตอนแรกมาอย่างดีเลย
เขาชี้
เขา คีโอดแดก
เดี๋ยวนั่นคิด
ขี้อ่ะขี้อ่ะทำไมอ่ะ
คิดอันนี้คิด
นี่มันคิด
แล้วมันคิแต่ถูกได้ถูกได้ถูกได้ให้สอง
ขี้ ตัว
ม่วงเสียดายไม่ได้เป็นไม้ตีเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
นะตุง
จูหมู
อุ้ยพี่หมดเลย
กี่วายพี่หมดเลยอ่ะ
ไม่แต่
พี่เสียดายอ่ะ
คะแนนไม่เท่ากันทีมงานบอกคะแนนไม่เท่ากัน
1 2 3 4 5วิ5คะแนนเลยชื่อเยอะจัด เชีย
ไอ้เหี้ยคำเราโคตรยากเลยว่ะ
ไอ้ตรงจูบุจูบุเนี่ย
เชียคะแนนเยอะจัด
ไอ้บอสมึงฟังกูนะเว้ยคือมึงเห็น controller ทางขวาข้างๆหูป่ะ
มา
รอบหน้าพอรอบที่มึงเป็นคนเขียนอ่ะมันจะเก็บโทรศัพท์
ไหน อืม
ใช่ป่ะมึงปรับ controller ข้างหูเห็นป่ะ เห็นป่ะ
อืมอืม
เออลดเสียงเอามึงจะได้ยินเสียงกู เริ่ม
โอ้โห เฮียอันยอง
ไอซอย
อันยอง อันยอง
อ๋อ คือจำแต่ชื่อพ่อชื่อแม่แล้วไอ้เนี่ย
ไอซอย
อันยองโหนี่ยากจัดเลยว่ะ ครับ ครับ
ไอ
ครับ
ไอซอยครับ
ครับ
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 คอย
หอย
เออ
เออ
ไม่คือ
ชื่อ
เดี๋ยวก่อนคือเมื่อกี้ผมเตรียมกัน
หอยชีส
ชื่อ
เนี่ยคือผู้แข่งไม่รู้ไม่เป็นไรใช่ไหมได้นะ
หอยชี้
ชื่อชื่อ
หอยขี้
โอ้ยไอ้โง่ชื่อ
หอยอะไรนะ
ชื่อ
หอยซีด
เอาเขียนไป
เอา
หอยซีด
ยัง
หอยซีดคือเหี้ยอะไรหอยซีด
ระยำเลย ชื่อไก่
หอยซีด
ชื่อไก่
ไอ้สอยครับหอยซีด
ชื่อไก่ชื่อมึงไอ้สัตว์
ก็ยังแปลกๆว่ะ
ไอ้สอยครับหอยซีด
อืม มีเหรอ
ชื่อไก่
ชี้ทางเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยคนไปโง่แท้ชื่อไก่ชื่อไก่
ชื่อไกด์
ชื่อมึงอ่ะชื่อมึงอ่ะ
อะไรวะ
ชื่อเล่นมึงไอ้โง่
โง่
โอ้ย ควายแท้ๆชื่อไก่ชื่อไก่ชื่อ
สี
เอาเขียนไปเถอะ
ไอ้เหี้ยมันดูจากปากยากจริงนะเว้ย
ชื่อ แค่เขียนมาก็รู้แล้วว่าแพ้ไก่
ใช่
ไก่
ใช่
ไก่
ใช่เหรอ
ชื่อมึงอ่ะชื่อมึงอ่ะ
ใช่
ไก่
ใช่
ไก่
ใช่เหรอ
ไก่
ใช่ใช่ไหม
เหมือนมันมานั่งเถียงกัน
ไก่อ่ะ แพ้ไปละครึ่ง ชอบ
ชอบ
L
ฮะ
L
L
L
กูชอบตอน
L
L
ถูกอ่ะ
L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 
เอาเขียนไป
L
เอาเขียนไป
เฮ้ย
อย่างดีไว้ถูก
ไอ้เหี้ยมันเขียนถูกได้ไงวะ มันอ่านอีกอย่างแล้วมันเขียนอีกอย่าง
เฮ้ย ใบมือทำไม
โอเคเด็ด
ฮะ
เด็ด
สัตว์
ไม่ใช่ เด็ด
ไอสัตว์
เด็ดอะแบบ เด็ด
ชอบเหรอ
ไม่ใช่ เด็ด
ไอสัตว์
เด็ด
สัตว์
โอ้ยเด็ด
สัตว์
เด็ด
มาทำพัง
อ่ะเขียนแล้วไป
สัตว์
มันก็ไม่อ่านประโยคเลยนะว่า
9 9 9 9
อ่ะ9 9นี่
เข้า
9 9 99ไอ้ควาย
เข้า
9 9
เจ้าเขา
9 9
เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
เขียนแล้วไปเฮีย โอ้ยเฮียแพ้แล้วกู บอ
พ่อ
บอ
พอ
บอ
พอแล้วพอ
เวลาเฮ้ยเวลาแล้ว
มึงกับกูอ่ะพอได้แล้วตอนเนี้ย
เอาเวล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 า
เฮียควายแท้
เวลาเวลา
ให้ควายเขียนคำแท้ๆกู เห็นแม่งเขียนมาแต่ละคำกูรู้แล้วกูแพ้แล้ว
เอามาเทียบเอามาเทียบ
ดูดิอันไหนได้คะแนนบ้าง ใช้อ่ะดูใช้ใช้
ไม่ใช่ อันนี้ได้
ชอบได้ L ได้
ที่คำว่า L เขียนถูกนะไอ้โง่
L
เชี่ยจริงคำแรกก็เฮียแล้วกูบอกว่าอันยองบอกไอโซยกูเห็นมึงเขียนกูรู้แล้ว ระยำแล้ว
ไม่คือเกมแรกอะชื่อพ่อชื่อแม่มาไงก็เลยอะไรเล่นพ่อคุยเพราะว่าอะไรอย่าง
วายแท้
ได้แค่สี่นะได้แค่สี่นะได้แค่สี่นะ
สี่สี่สี่
ไป9บวกเท่าไหร่ให้8บวกเท่าไหร่
9 9 9ตามกูเฉยเลย
8บวก4อ่ะลบลบลบไป
9บวก4
วางไปเลย
เอาฟังมา
เพลงหมดเลย
โอเค
มันดังไม่ได้ยินหรอกเพื่อน
โอเค
test ก่อนไหม test ก่อนไหมเดี๋ยวหาเรียบ test ก่อนไหม
ไม่ของไม่เป็นไรเอาของมันดีกว่า
ไอ้เหี้ยทำไมคำว่ายอมมันเหมือนพ่อกูจังวะ
โอ้โหแล้วยังดังเลยอะ
โอ้ย เฮีย99เขียนอะไรออกมาเนี่ย
ในการที่จะเขียนเลยไอ้ที่เขียนมามันเป็นประโยค
ระยำตรง99มึงเขียนเจ้าสาวไป เอามา1 2 3เริ่ม เริ่มเลย
อี
อีเริ่มยัง
อี เฮ้ย อี
ยังไม่เริ่ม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 
เฮ้ยอีอี
อี
เอออี
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
เออเออ
เออ
ไม่โทรมีไม่โทรเออเออ
เออ
เออไม่ไม่เออเออเฮ้ยมึงฟังกูดิเออ
เออ เออเออ
อีเออ
อีเอออี
ไอเตอร์
มึงจะมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออ ซาน
อีเออตาล
ซานซอโซ่ซาน อีเออซานซื่อ
นี่มันรู้ได้ไงวะเฮียเก่งจังวะ
ซื่อ เอออีเออซานซื่อ
ชื่
ซื่อ
อมึงอะชื่อมึงอะ
ชื่อ
เออ
มึงอย่าบังดิ
ซื่อซื่ออู
อู
อู อูเออ
งูเอองู
อู อู
งู
อูจอดรถอะอู
งู งูอะไร
อู
ยังไงก็โดนละ
ไม่ได้ยิน
อีจิ
ฮะ
อีจิ
ฮะอีกที
อีจิ
อีกที
อี
อี
ยังไงก็โดนกู
ออ่างอีจีอีจี
อี
อีเอออีจี
อีกที
อีจี
อีกที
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 เออ
เออ
นิ
ฮะ
นินอหนูนิ
ฮิ
นิ
เออ
ฮิ
เออ
นิ
ฮิฮิ
นอหนูนอหนู
ฮิฮิ
นอหนู
นอหนูอ๋อนอหนูนอหนูนิ
ยิงกันได้ไงอ่ะ
เออนิ
ได้ดิ รู้ได้ไงวะ
ซัน
บัน
ซันซอโซ่ซัน
ตัน
เออซันซันซันซอโซ่นะซอโซ่
เชี่ยอะไรวะ
โซ่วะ
ซอโซ่ซัน
มันรู้ได้ไงวะ
ยง
น่อง
น้องมึงดิยง
อะไรนะ
โย
ยง
โย
ยง
โย
โยง
โยโย
ยง
โยง
โย
โด
เพลงแม่งหมดไวเฮียเฮ้ยอะไรอะไรทำอะไร
โด
ไม่ทำอะไรเนี่ย
อะไรวะ
โด
ไม่ใช่ไม่ทำได้
ย่อ
ย่
โด
อย่
โด
อย่อ
ฮะ
โดอะโดอะ
โดโด
โดโด โดได้ปะวะโดเออตีน
ฮะ
ตีน
ไอ้
ตีน
บอย
ชา ชาชอช้างชา
ตาเนี่ย
ชาชอช้างชอช้าง
ไม่ต้องทำ
อ๋อตีนชา
ตีนชาได้มาถั่วพูดตีนชา
ตีนชา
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 ตีนชาปาส
ฮะ
ปาส
ปาส
ปาสชอช้างปาส
ปาส
ชอช้างปาส
ปาสจอช้างเหี้ยเลยวะ
ก็มันเขียนชอช้างอันเนี้ยปาส
เฮ้ยแอนพูดดิ
ปาส
อะไรนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
เอาหมดแล้ว ผมก็ไม่ถูกเยอะแน่เลยเฮีย
เหี้ยไม่ถูกเลยสัตว์
เอามาดูดิกี่คำเอา
ไหนดูดิ อูเอ้าไอ้เหี้ยติ๊ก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 
ไอ้เหี้ยไปถูกเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยบอสมึงเฟี้ยวไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งรู้วะ
อี ซานซื่อ อันนี้อู่วะใช่ปะอ๋ออ่างปะ
งองู
อ๋อโอเค อีอีถูกปะวะอีจีอีจีถูก
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ยังไงวะ
อีจีนี่ไอ้เหี้ยบอสมึงเฟี้ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11เย็ดโน่11 11
นับปะวะ
เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
11 11หวานหวานเลย11นี่หวานหวานเลย
มึงรู้ได้ไงวะ
ไม่คือผมถามก่อนตอนที่คุณใส่เลยเทค
ครับผม
ทั้ง headset แล้วก็ in-ear ได้ยินไหม
ครับผมไม่ได้ยินเพราะว่า
ก็จะมาหาพวกผมโกงแน่
Logitech G Pro กับตัว Logitech G33 เนี่ยมันตัดเสียงรบกวนภายนอกใช่
โอ้นี่ก็โอ้โหแน่นๆไม่มีได้ยินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีโกงนะ
อย่างที่บอกไม่ได้ยิน ใช่
นี่
โกงแต่โกงแน่
ความรู้รอบตัวล้วนๆ
ในการที่จะเขียนเลยไอ้ที่มึงเขียนมามันเป็นประโยค
ระยำมึงจะบอกว่าทีมกูไม่มีความรู้รอบตัวว่างั้น
บทลงโทษก็คือ
ซื่อ
อู่ลิ่วตาปิ่วสือ
เสือกเก่งเสือกเก่งอย่างนี้เสือกเก่ง
ไม่
สัตว์เก่ง99เก่งเป็นเจ้าสาว
คือบทลงโทษเนี่ยก็คือคนที่แพ้เนี่ยเป็นเบส ผู้ชนะก็คือพวกผมเนี่ยเป็นบอส มีแบบคำองค์คำอ้างอะไรไม่เห็นว่าแพ้อะ
ไม่ผมก็ไม่มีอะไรผมก็ขอให้บอสกรุณาผมแล้วกันครับ
ยืนเท่ากันเลยนะ
ไม่
คุณมีอะไรจะพูดไหม
มึงจำที่มึงพูดไว้
ไม่เป็นไรมึงจำวิธีมึงไว้นะ
มึงจำบทลงโทษนี้ไว้เว้ย
ไม่ผมบอกว่า
ไม่ต้นคลิปไม่ผมจำต้นคลิปไงต้นคลิป
ใช่ผมจะบอกว่าบอสจำไม่ได้ดีแล้วทำกับผมก็เบาๆหน่อยจะบอกครับบอส
คือเขาไม่ได้มีขีดจำกัดนะเว้ยแบบเฮ้ยจนกว่าจะพอใจนะ
ครับผม
ถอดเกงยีนออกเอาเสื้อใส่เป็นเกง
ครับผมก็แล้วแต่บอสจะกรุณา
โอเคครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่สำหรับผมลูกพี่ก็ ตีกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวทีมงานเซนเซอร์นะทีมงานเซนเซอร์โอ
ได้ครับแล้วแต่บอสครับผมแล้วแต่บอสอยู่แล้วครับ
เค เอาเสื้อใส่ในกางเกงครับโอเค
ครับผมตามบอสอยู่แล้วครับผมได้แต่บอสอยู่แล้วบอสอยากได้อะไรก็ได้หมดแหละครับ
มีข้อแม้คือชายเสื้อเนี่ยห้ามเกินหัวเข่านะ
เอากางเกงในออกด้วยเลยไหมครับบอส
เอาได้เปล่า
เอาได้นี่บอสขอไม่ให้กู
เฮ้ยไม่ดีกว่า
อ๋อ
ใส่เป็นเกงใส่เป็นเกงครับ
ดีเจครับเปิดเพลงได้ปะ
ไม่ก็บอกอยู่ห้ามเกินหัวเข่า ทีนี้เสร็จปุ๊บเต้นพร้อมกันเลยเต้นพร้อมกันเลยไอ้อยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางเลยฮะ อยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางเลยครับ
นี่เวลาคุณเต้นนี่ผมอยากให้คุณแบบว่าใกล้ชิดคุณ Edwin หน่อยครับ เอาหน้าซุปไปหน้าซุปไป
บรรยากาศคุณ
อุ้ย กินอะไรเนี่ยคุณแบงค์คุณใช้อะไรอ่ะ
ผมใช้ช้อน
เฮ้ยเขาพูดขึ้นมาลอง
เฮ้ย
คนละอัน
test หน่อยไหม
เอาเหรอ
คนละคลิป
จริงๆอ่ะทีมงานผมอยากได้กล่องสักใบหนึ่งอ่ะแบบเจาะข้างล่างแล้วแบบให้เอ็ดวินถือเงี้ยอย่าเถียงดิ
ไปหมอนข้างไปเดียวได้ไหมพี่
อะไรนะ
ข้างถือ
เฮ้ยได้หมอนข้างได้นะหมอนข้างนี้มีด้วยเหรอ
ไม่ถอด
ถอด
เฮ้ยพี่เซ็นเซอร์หน่อยไหมบังให้เขาหน่อย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
เดี๋ยวอายไม่ได้หรอก
โอเค เหี้ยขนเยอะจริงวะไอ้เหี้ย
เหลือให้ไกด์ถือหมอนแทน
ไม่ต้องให้ไกด์ถือหมอนแทน
ดีจริง คลิปนี้ไอ้เหี้ยมาโดนแน่
เต้น
เล่นด้วยกันเลย
เต้นด้วยกันเลยเต้นด้วยกันเลย เพลงไม่มาเพลงมายัง
ไม่พ้นไม่พ้น
เฮ้ยลงมาทำอะไร
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วแต่ให้มึงถือหมอนมาเซ็นเซอร์แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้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  เฮ้ย มีใครหิวน้ำปะวะทีมงานอ่ะข้าวมันไก่ปิดยังวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่จะให้ไปซื้อหน่อย ให้ซื้อหน่อยไม่ให้ใส่เสื้อให้ใส่เสื้อปิดไปซื้อหน่อย
อนาจารอย่างเงี้ย แย่ออกไปก็อนาจาร
เฮ้ยดับเบิลหน่อยดิดับเบิลหน่อยดิดับเบิลหน่อยดิ
มันดึงขนเนี่ยมันขนมันเยอะไปนะคุณกาย
ไม่ก็ดึงอ่ะดึงเลยดึงขนเลยไม่ขนข้างล่างเนี่ยที่มันเป็นมาเนี่ย ดึงดิดึงขนดิ ไม่ดึงแล้วต้องแบบหลุดนะ
โอ้ยเหี้ย
โอ๊ย เจ็บขอโทษกับพ่อมึงขอโทษที่มึงอย่างนี้เจ็บ
ยัง
โอ๊ย โอ้ยรายการจะถ่ายให้มันดึงกันบ้าเนี่ย นี่รายการเฮียอะไรเด็กดูเยอะมึง
นี่อันนี้คุณสองคนเป็นเพื่อนกัน
ครับผมได้ครับ
มานานแล้วใช่ปะ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าคุณสองคนรักกันไหม
ไม่กูกับมึงก็เป็นเพื่อนกันนานด้วย
เฮ้ยคุณพูดพอนะผมเป็นบอส
ไม่ผมติดที่เอา
อ๋อ
ติดที
ไม่คุณรักกันรักกันใช่ไหม
เปลี่ยนให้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 เปลี่ยนนะบอส
ครับผมรักกันครับ
ผมอยากเห็นการแสดงความรักของคุณสองคนหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับผมได้ครับยังไงครับว่าไปครับ
ได้ จุ๊บจุ๊บกันหน่อย
จุ๊บ ปากนะ
จุ๊บจุ๊บอะไรก็ได้
มึงดูหนังโป๊มากกว่านี้
ไม่อันนี้คือซอฟ
เอาหอมแก้มไม่ได้หอมแก้มไม่ได้อะ
ไม่ได้ต้องจูบโควิดไม่เป็นอยู่แล้วตรวจแล้วทั้งคู่ไม่เป็นอยู่แล้ว
ไม่เอางี้ไม่เอาจูบได้ป่ะเป็นเลียวหูแทนนะมันจะได้สกปรกหน่อย
อ่ะไอเรื่องงั้น
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยกว่าเดิมอีก ไอ้เหี้ยนี่ก็ดูหนังโป๊เยอะ
ไอ้แม่งจูบไม่เอา
เลียวหูไอ้เหี้ย
อ่ะเลียวหูเลียวหูเลียวหู
จุ๊บอะจุ๊บอะ
ไม่มึงเลือกว่าใครเป็นคนเลียใคร
กูจุ๊บดีกว่า
ไม่ถ้าจูบี้ต้องดีต้องโดนนะ
โอ้โหขนาดนั้นกูดูดปากเลย
แล้วปากกูแตกไหม
เอากันเร็วๆดิ
กูปิดตาอยู่เลย
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있 잖아.
เชี่ยไม่
เร็วๆดิ
Say yes, say yes. 나도 모르
เฮ้ยเฮ้ยกูโหดมันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อยากเก่งอยากเก่งคิดว่ากูเป็นมิ้น
ไม่
ท่องไว้ใจไว้น้องมิ้นน้อง
เอางี้
มิ้น
ถ้ารู้สึกว่าแบบมันตื่นเต้นอ่ะเข้าใจปะคือแสดงความรักมันก็ต้องแบบตื่นเต้นมีแบบว่าอารมณ์ตามมา จับไว้ แสดงออกทางมือจับไว้จับไว้จับไว้จับ
เด็กดูเยอะก่อ
ไม่เป็นไร
น
มัน
เอ้านี่มันปี 2022 แล้ว
แหม มันต้องไม่เป็นไรแหละเพราะเป็นกูนี่
จับต้องจับต้องจับไว้จับมือจับไว้ จับไว้จับกำเข้าไป คือแบบว่าเสียวๆอะไรก็
네 눈 앞 에 왔 잖아.
สะดุ้งอะไรอย่างเงี้ย
내가
ไม่โดนไม่โดนไอ้ว่าไงวะ
ไม่โดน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 ข้างปากมันโดนข้างปากอ่ะ
ไม่โดนอ่ะ มือข้างปากอ่ะ
ได้
อย่าไอ้ยาเอ้ย
อย่าดื้ออย่าจะร้องที่อะไรล่ะกูนี่เป็นคนต้องร้อง สัตว์ไม่ใช่มึง
네 눈앞에 왔 잖아.
ไม่อย่า
โอ้ยให้กูดูปากกันเถอะ
ปิดไอ้การมันอย่างงี้
พี่ก็ดูหนังโป๊เยอะ
ไอ้การปิดปาก
วันนี้เราก็
ไม่คุยก่อน
ยังไง
คลิปหน้าไม่เอาคืนนะเรา
กูเอาคืนแน่นะพลาดอ่ะ
ถ่ายกัน มาถ่ายกันเป็นคลิป
นับเป็นคลิปดิ
นะเป็นคลิปหน้าไม่เอาคืนนะ
คลิปนี้จบก็จบ
นะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องบอกว่าเรามีตัวช่วยอย่างหูฟัง Logitech ด้วยที่ช่วยให้เหมือนกับว่าเราฟังเสียงได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่า
ครับ
เนี่ยมันก็รู้รายการเราเด็กดูเยอะมึงก็เนี่ยแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันเซ็นเซอร์ไปแล้วติดขนเหี้ยอะไรกูหลุดออกไปบ้างก็ไม่รู้ เอาเถอะเอา
ไม่แล้วประเด็นคือ น้องๆทีมงานผู้หญิงก็อยู่เยอะไอ้ก้อนไอ้เชี่ยเอ้ย
อ่ะถือให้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 
ไม่เป็นไรทีมงานเซ็นเซอร์เก่งทีมงานเราหลังบ้านตัดต่อเก่งอยู่แล้วฝากด้วยไงวันนี้ก็ขอขอบคุณหูฟัง Logitech ด้วยนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยได้เล่นเกมอย่างราบรื่นเพราะว่าหูฟัง
ครับ
Logitech เนี่ยแน่นอนว่าเก็บเสียงแล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วยแล้วซึ่งเป็นหูฟังที่ดีแล้วก็ยกเรียกได้ว่ายกเป็นหนึ่งในหูฟัง top ของ gaming gear เลย
ใช่ครับ
นะครับผมไงวันนี้ก็พวกเราขอฝากไว้ด้วยยังไงฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ถ้าผิดพลาดประการใดพวกเราขอประทานอภัยด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันก็รู้ว่าน้องมันก็ต้องตัดต่อกันในเหี้ย
ไหนลอง test พี่แบงค์ลอง test skill ตัดต่ออะไรเนี่ยโยกแบบโยกให้เซนเซอร์มันยาก
ไม่ตัวนี้ไม่มีคลิปสองเหรอ
ใจเย็นดิ
ไอ้แบงค์ มึง
เฮ้ยไอ้แบงค์
แบงค์เหมือนพวกซีอุยอ่ะ กูไม่ได้เตรียมกูเหมือนจริงเลย
จ้า
ไม่เขาเรียกว่าอ่านเกมจากรอบที่แล้วไง
มันอยู่ในเทอมเวิร์กว่ะของนี้
ผมฟังพี่ตอนพี่เล่นหนังพี่ก็ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
เขาเก่งเขาเก่ง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินจริง
ไม่พูดถึงไงมัน
ไม่เอาอิงมาจากไอ้นี่ไงในเกมไง
แต่กูสงสัยอย่างหนึ่งแล้วทำไมไอ้เหี้ยคำสุดท้ายมันใบ้จาก iPad วะ
ไม่แต่ iPad คืออะไร
มันไม่ใช่ใบ้จากกระดาษแบบที่เรามีตอนแรกเลย
ยากของมึงอีกเอายากมากกูถามจริง
โอ้
ก็เหตุผลเพราะมันยากเลยแหละมันถึงน่าสงสัยพวกมึง พวกมึงมันคนขี้โกงพวกมึงมาตลอดเลยกูบอกให้
กูไม่โกงเลย แม่ไปทีมไม่ทีมงานพี่สงสัยทำไมถึงเอาเป็น iPad มา
ไม่กูอยากรู้ว่า
เอาแล้วมันยากไปพี่มันยากไปผมดูแล้ว
ไม่ตูน
นี่ไม่ยากเลยมั้ง
มันยากไปเหรอมันยากไป
อ่ะ
คำเหี้ยนี่ยากชิบหาย
แล้วทำไมมันเขียนถูกหมดเลยวะ
นั่นแหละดิ
อ่ะ
step step อะไรกูอยาก
มันก็มีผิดมันไม่ได้ถูก
นับเลขนะ E เออ
ใช่มันคือภาษาจีนอ่ะ
ก็รู้อยู่แล้ว
ใช่มันคือเลขจีนอ่ะ
มันเปิดมาจีนเลยอ่ะก็ลองแบบว่า
เล่สัตว์
ไอ้โน่
ทำเป็นเป็นคนจีนเก่ง
มันเป็นความรู้รอบตัวครับของนี้
ไม่น่าเป็นไปได้